กระจายตัวกระจายตัวกระจายตัวก่อนครับกระจายตัวเลยครับแล้วรอยิงเสียงปืนครับเอาครับกระจายตัวกระจายตัว เอาครับยิงกันได้เลยครับยิงกันได้เลยครับเอาละครับมาดูครับว่ากิจกรรมดวลม้าในวันนี้นะครับใครจะได้รับชัยชนะนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครร่วงเลยครับยังไม่มีใครร่วงยังไม่มีใครร่วงครับโอ้อ้าวแล้วร่วงมาแล้วครับหนึ่งคนนะครับสำหรับคนตัวดำนะครับโอ้ไปแล้วครับหนึ่งไปแล้วครับหนึ่งไปแล้วครับหนึ่งแล้วยังไงต่อครับยังไงต่อโอ้รอบนี้รู้สึกว่าจะร่วงกันยากแล้วจังหวะจังหวะนี้ครับยังไงครับจังหวะตรงนี้ตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไง แล้วตรงนี้ครับตัวตึงครับตัวตึงหรือเปล่าโอ้ตรงนี้ โอ้ยังไม่มีใครร่วงเลยอะตั้งนานครับเพิ่งร่วงไปเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับยิงกันมาต้องนานครับแล้วนี่ครับก็มีระเบิดมนุษย์ยูเสริมนะครับ มันจะมีใครโดนหรือเปล่ายังไม่มีใครโดนนะครับยังไม่มีใครโดนนะครับแล้วตอนนี้ครับอ้าวร่วงไปแล้วอีกหนึ่งคนนะครับร่วงไปแล้วครับอีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้เหลืออยู่กี่คนครับเหลืออยู่สี่คนครับเหลืออยู่สี่คนครับสี่คนครับสี่คนสี่คนครับใครครับใครจะเป็นผู้รอดชีวิตใครจะเป็นผู้รอดชีวิตโอ้ยแล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ยอมออกเกมนะครับนี่ครับก็ต้องโดนลงโทษแบบนี้นะครับไม่ยอมไม่ยอมออกเกมและตอนนี้ครับเหลืออยู่สี่คนแบบสูสีเหลืออยู่สี่คนแบบสูสีแล้วร่วงไปแล้วครับอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องกดออกเกมทีแล้วตอนนี้เหลืออยู่สามคนครับเหลืออยู่สามเหลืออยู่สามสามม้าครับเหลืออยู่สามม้านะครับน้องหยองแล้วครับแล้วก็น้องมิลินนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือน้องทีแปดแปดนะครับเอาละเอาละมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตโอ้แล้วทีแปดสิบแปดนะครับเหลืออยู่กับ มิลินสองคนใครจะชนะใครจะชนะ ทีแปดสิบแปด หรือมิลินแล้วมิลินเหลือเลือดน้อยกว่ามิลินเหลือเลือดน้อยแล้วมิลินล่วงมาแล้วคนที่ได้แชมป์ในรอบนี้ไปก็คือทีแปดสิบแปด แล้วนี่ก็คือรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องทีแปดสิบแปดนะครับนี่ได้ธนบัตรแดงหนึ่งกองไปนะครับที่หลั่งไหลลงมาแบบเรื่อยๆนะครับใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับก็ มาดูกันได้ตอนไลฟ์สดได้นะครับใคร